ไม่กี่วันแล้วมั้งน่าจะเข้าปีใหม่นะครับมาบอกรถโปรโมชั่นสักคันเนอะมา เออเจ็ดที่นั่ง พี พี วี Mitsubishi Pajero เอ่อเมื่อก่อนผมลงคันสีเทาไปแชทแตกเลยเอาอีกคันหนึ่งมาให้ดูนะครับดูที่ว่าท่านผู้ชมอาจจะชอบหรือเปล่าหรือไม่ชอบพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะเอามาดูดีกว่า นี่ครับตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดห้า นะเป็นตัว จี ที นะครับเห็นไหมดูสภาพสวยๆเลยนะครับเครื่องยนต์เป็นตัวดีเซลไฟหน้าโปรเจคเตอร์ขัดให้ใหม่ นะขัดให้ใหม่นะครับกระจังหน้าไม่แตกลองดูได้นะชิ้นส่วนต่างๆนะครับผมจะค่อนข้างรีวิวให้ดูชิ้นส่วนนะซีลยางเห็นไหมเก็บสะอาดมากนะครับเก็บเนียนไม่มีแบบว่าปิ้นออกมาตัวนี้สวยๆเห็นไหมครับ อ่าดูครับลองดู ดอกยังล้นๆอยู่ นะ แล้วก็ที่เปิดเป็นโครเมียม กระจกของแท้เห็นไหมอ่าดูกระจกด้วยกระจกเป็น เอ จี ซี Auto เห็นไหมครับของแท้เลยและอ่ะลองดูฟิล์มนะครับสำหรับใครที่แบบว่าเอ่อไม่ชอบมืดเกินไปตัวนี้ฟิล์มตัวนี้ตอบโจทย์นะครับเพราะว่ามันจะมีความแบบโปร่งๆนิดเดียวไม่ได้ถือกับมืดมากมาดูข้างๆด้านหลังภายใน นะนี่เบาะเป็นสีแบบคลีนคลีนโอ้โหดูดี มาหลังสุด นะครับ Pajero Sport อ่าโช้คพวกนี้เห็นไหมถ้าเกิดว่ามันไม่ไม่โอเคนะมันจะดังเสียงดังนะครับ เออ แล้วก็มาดูหลังสุดวิธีการพับนะครับก็ดึงตรงนี้ได้เลยนี่เห็นไหมดึงปรับได้เลย ไม่ว่าจะพับหรือยังไงก็แล้วแต่นะครับด้านหลังก็จะมีพื้นที่เก็บของพอสมควรแต่ถ้าเกิดว่าพับเบาะไปก็จะกว้างขึ้น แอร์ถึงทุกส่วนเห็นไหมด้านหน้าตรงกลางด้านหลังนี่ครับไม่ต้องห่วงเรื่องของแอร์เลยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าออปชั่นต่างๆกันนิดนึงไปมีเข้าเลย อันนี้ผมพูดเลยนะราคาคือเซอร์ไพรส์มากแต่ผมยังไม่ให้ดูนะเดี๋ยวขอรีวิวรถให้ท่านผู้ชมก่อนอันดับแรกที่เจอเลย Paddle Shift นะครับ นี่อันนี้คือเกียร์นะครับที่หลังพวงมาลัยออปชั่น มีมาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับตัว จี ที พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับนี่มันจะมีปุ่มเห็นไหมแล้วก็ดูความสวยดิ นี่สวยมากอันดับแรกผมเบาก่อนนะผมเบาเครื่องเสียงนี่สวยเลย นะครับโอเคเลขไมล์คันนี้อยู่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน เป็นไมล์แท้มาดูแอร์ ปึ๊บเปิดได้เลยปรับปรับ อ่าดูแอร์แล้วก็ปรับองศา นะอุปเดี๋ยวหลายอย่างเนี่ยวัสดุใช้งานได้หมดนะครับวิทยุ ไม่มีเบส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 นะแล้วก็เกียร์ออโต้ โอ้โหเนี่ยสบายสบายเบาะสีครีมเบสเบสเอาทีนี้มาพูดถึงราคากันนิดนึงนะตั้งใจฟังนะครับราคาคันนี้ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน เอาแค่นี้พอผ่อนต่อเดือนประมาณ หกพัน กว่าๆจากหน้าร้านแอบให้ดูนิดนึง นี่ครับ จากหน้าร้าน สามสี่เก้า ผมให้ สามสองเก้า ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ก็คือ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน เอาราคานี้ผ่อนอยู่ต่อเดือน หกพัน กว่าบาทครับ นะใครที่มีเงินเดือนมากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน นั่นก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน มาเดี๋ยวผมจัดให้เจอกันครับ